ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีความเมตตาความรักในลูกของมัน ช้างม้าวัวควายย่อมรักในลูกของมันระแวดระวังภัยให้กับลูกของมัน สัตว์ประเสริฐก็เช่นเดียวกันพ่อแม่ก็รักในลูกของตนดังนั้นจึงมีคุณธรรมให้กับลูกตนมีบุญคุณให้กับลูกตนหมายความว่าดูแลลูกเลี้ยงลูกทั้งด้วยหน้าที่และคุณธรรม คุณธรรมของพ่อแม่นั้นใหญ่หลวงมากเพราะว่าทำด้วยความรักความเมตตาความปรารถนาดีให้กับลูกคุณธรรมนี้ใหญ่กว่าคำว่าหน้าที่เพราะมีคุณธรรมจึงเป็นหน้าที่ที่ทำได้ทุกอย่างให้กับลูก ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนให้กับลูกพระพุทธเจ้าท่านเปรียบพ่อแม่ว่าเหมือนกับท้าวมหาพรหมเป็นผู้ที่ภาวนาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้กับลูก เมตตาตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องอยากจะให้ลูกมีความสุข เกิดมาก็สมประกอบสติปัญญาดีนะเมตตาให้กับลูกอยากจะให้ลูกมีความสุขปรารถนาดีให้กับลูกยังไม่พอถ้ายามลูกโดนยุงกัดหรือลูกไม่สบายนะก็อยากจะให้ลูกนั้นพ้นทุกข์ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะบางคนก็กุ้มใจนอนไม่หลับก็คอยเฝ้าลูกดึกดึกดื่นดื่นนั่นคือทำด้วยความกรุณาคือคุณธรรมออกมาจากใจของพ่อแม่นะรวมถึงเมื่อลูกนั้นเดินได้ไปโรงเรียนได้ตั้งใจเรียนได้อ่านหนังสือได้พลอยยินดีกับลูกเขาเรียกว่าความมุทิตา และสุดท้ายเมื่อวันหนึ่งลูกจะต้องเติบโตทำงานได้มีครอบครัวและออกไปสร้างครอบครัว ก็ต้องมีความอุเบกขาก็คือมีใจที่เป็นกลางกับสิ่งที่ลูกกำลังจะได้ไปสร้างครอบครัวใหม่ นี่คือคุณธรรมที่เสียสละอันยิ่งใหญ่ที่พ่อแม่มีให้กับลูกไม่ใช่แค่เพียงหน้าที่นะแต่เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับลูกอันใหญ่หลวงนะคนเป็นลูกล้วนแล้วแต่จะต้องนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่เพราะสิ่งที่สัตว์ประเสริฐแตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานก็คือสัตว์ประเสริฐรู้คุณท่าน แล้วตอบแทนบุญคุณท่าน เป็นผู้ที่เรียกว่ากตัญญูกตเวทิตาให้กับท่านนะดังนั้นแล้วคนเป็นผู้ปกครองควรที่จะฝึกฝนให้ลูกหลานเนี่ยทำสมาธิตั้งแต่เด็ก เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะให้ลูกหลานนั้นเกิดคุณธรรมขึ้นมาในจิตใจ การทำสมาธิจะทำให้จิตนั้นมีความเปลี่ยนแปลง เป็นจิตที่ใฝ่ดีมีสัมมาทิฏฐิคือเข้าใจว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วและรู้ในบุญคุณของพ่อแม่ว่าพ่อแม่นั้นมีบุญคุณกับลูกด้วยคุณธรรมที่มีให้กับลูกไม่ใช่แค่เพียงหน้าที่ จะเป็นสิ่งนั้นที่จะเกิดขึ้น และปลูกฝังให้ลูกนั้นภาวนาทำสมาธิทุกๆวันแล้วจะเกิดซึ่งความรับผิดชอบสูง มีเหตุมีผลและก็มีเมตตาคุณธรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นในจิตของเด็กนี่คือเป็นคำสอนของเจ้าพระคุณสมเด็จที่ท่านบอกว่าการทำสมาธิคุณธรรมนี้จะเกิดขึ้น ลูกก็จะรู้บุญคุณของพ่อแม่และตอบแทนบุญของพ่อแม่มีเหตุมีผลเข้าใจว่าอะไรคือความดีอะไรคือความชั่วนะคนที่เป็นลูกที่ดีเนี่ยนะนะในพระไตรปิฎกท่านได้กล่าวว่าเขาเรียกว่าอติชาตบุตรหรืออนุชาตบุตรก็คือเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมรู้คุณท่านมีธรรมอันงดงามตอบแทนบุญคุณของท่านการที่จะตอบแทนบุญคุณของท่านเขาเรียกว่าช่วยกิจการงานท่านดำรงวงศกุลนะช่วยในกิจการงานที่เราจะทำได้ทำตัวให้เหมาะสมกับเป็นผู้ที่จะรับมรดกของท่านและที่สำคัญการที่จะตอบแทนบุญคุณของท่านให้ได้ดีที่สุดก็คือการที่พาพ่อแม่นั้นได้รักษาศีลทำสมาธิและภาวนาหรือให้ธรรมะกับพ่อแม่นั่นเองพระพุทธเจ้านั้นตรัสว่าการที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่บนบ่าบนไหล่ นั่นคือการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ จะถึงร้อยปีก็ตามให้พ่อแม่ขับถ่ายบนไหล่ท่านเปรียบว่า ยังไม่เทียบเท่ากับให้พ่อแม่นั้นได้มีศรัทธาเกิดขึ้น ในพระศาสนาได้เข้าถึงคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ได้พาพ่อแม่นั้นได้มีศีลให้พาพ่อแม่ได้ทำสมาธิได้พาพ่อแม่นั้นได้เจริญปัญญาถ้าได้ตอบแทนตรงนี้แล้วก็ยิ่งตอบแทนคุณท่านได้ทันท่วงทีในชาตินี้นะดังนั้นฝากไว้เป็นแง่คิดทุกท่านว่าพ่อแม่เป็นผู้มีอุปการะคุณกับเรามากมีบุญคุณกับเรามาก เราเป็นผู้ที่ควรจะรู้คุณของท่านกตัญญูกตเวทีนั่นจะกลายเป็นว่าเรานั้นจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตเพราะใครเห็นเราก็แล้วแต่ว่าเรารู้คุณแล้วเราตอบแทนคนเหล่านั้นเขาก็จะอนุโมทนาแล้วก็ยินดีแล้วก็พลอยรู้สึกดีไปด้วยกับสิ่งที่เราทำ และเมื่อการกระทำของเรานั้นมีความกตัญญูไปที่ไหน นะเรามีนิสัยนี้ติดตัวไปรู้คุณของผู้มีพระคุณเราตอบแทนผู้นั้นก็ก็จะยิ่งส่งเสริมเราแต่ถ้าเกิดจิตใจของเรานั้นประพฤติแต่นึกแต่ว่าจะไม่ตอบแทนบุญคุณใครติดตนตามตัวเราไปนิสัยแบบนี้ไปที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับ ไม่มีใครที่จะส่งเสริมในชีวิตของคนคนนั้นก็เปรียบเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้บุญคุณ